สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำ Animation สั้นๆ ก็คือ อ่าเราจะทำ Animation จานบิน ชนดวงดาว อันนี้คือดวงดาวของเรานะคะ นี่สีเหลือง สีชมพูแล้วก็สีน้ำเงิน อันนี้คือจานบินของเรา ในหน้านี้คือเราจะมี template ให้แล้วนะคะ แต่ว่าแต่ละคนก็ถ้าสมมุติเป็นอยากจะสร้างเอง อยากจะสร้าง map เองก็ได้ แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสอน trick เล็กๆ ในการทำ Animation ก็นี่ก็จะเป็น template ของเรา อันนี้เล็กน้อยๆ โอเค เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยคือจานบินพระเอกของเรา คือตรงนี้คือเราต้องทำเป็นกรุ๊ปมาก่อนนะ ซึ่งในนี้คือเราจะเราตั้งชื่อว่ากรุ๊ปสาม โอเค เริ่มได้เลย โอเค กรุ๊ปสามก็คือจานบินของเราก็ step แรกคือเราต้องให้มากระทบน้องดาวสีเหลืองตรงนี้ ก็คือเราก็จะมาที่ช่องนี้ ช่องไว้ทำ Animation ก็ตรงนี้ก็คือเรากดตัว S เพื่อเพิ่ม keyframe ซึ่งถ้าเพิ่ม keyframe มาปุ๊บ มันจะเป็นขีดสีแดงแบบนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเพิ่มไว้แล้วก็ขอโทษด้วย เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายทีหลังนะ โอเค ต่อไปก็เราก็จะเคลื่อนย้ายจานบินแบบนี้ ให้มาชนดวงดาว ปั้ง ทีนี้การกะระยะว่าเราจะทำการชนตรงไหนหรือเซตตรงไหนก็แล้วแต่ เราก็กด S นี่นี่เราต้องเลื่อนมาก่อนนะ เลื่อนมาก่อน แล้วก็กด S เพื่อเพิ่ม keyframe ตรงนี้ เราใช้ keyframe ที่ ยี่สิบห้า เพื่อเป็นการชนของดวงดาวดวงสีเหลือง ต่อ step ต่อไป ดวงดาวดวงสีเหลือง คลิกดวงดาวดวงสีเหลือง ทุกคนเห็นไหมว่า keyframe ยังคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า ซึ่งมันเป็นการเหมือนกับว่าเอ่อเป็นการทำ Animation ต่อกัน ซึ่งถ้าสมมุติอะเราอยากทำการ action ต่อจากกัน คือต่อจาก keyframe เมื่อกี้ เราก็สามารถกดตัว S เพื่อสั่งให้มันเซตค่ารอ คือเซตค่าคือต่อกัน ทีนี้สมมุติว่าเราจะเลื่อนมันไปข้างๆ ก็คือจานบินมันชนละ เราก็จะเลื่อนเขาไปข้างๆ เราก็ต้องเลื่อนเอ่อเลื่อนเลื่อน cursor ของ keyframe ออกไปหน่อยนึงก่อน สัก สี่สิบห้า อ่ะ แล้วเราก็ค่อยเลื่อนเขาออกมา เลื่อนตามแกนจะดีกว่านะ แล้วก็กดตัว S ปัง โอเค ลอง test โอเค นี่เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม มันจะบรรจบกันตรงที่ ยี่สิบห้า แล้วพอคีย์ที่ ยี่สิบห้า ปุ๊บ ดาวของเราก็จะเคลื่อน โอเค step ต่อไป ก็ย้ายจานบิน ปรับมุมมอง ปรับมุมมองเพื่อการมองเห็นที่ดี โอเค ไปที่กรุ๊ปสาม โอเค จานบินเราอยู่ที่ สี่สิบห้า ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะ อาจจะมากกว่านี้ เพราะว่าถ้าเราไม่มากกว่านี้ เฟรมตรงนี้มันจะเหลือแล้วมันจะทำให้เป็นแบบอืดแล้วก็ช้า ถ้าเฟรมเรายิ่งใกล้กันอะมันจะเป็นการเพิ่มความไวสำหรับแต่ละเฟรมนะ โอเค เราเลื่อนจานบินมา ดูด้วยนะ ขออภัยในเสียงหมาเห่าด้วยค่ะ โอเค จานบินชนแล้ว โอเค เราก็เซตตัว S keyframe ไป เรียบร้อย ต่อไป จิ้มดวงดาวสีชมพู โอเค keyframe ค้างอยู่ กดตัว S ปรับ เซต keyframe แล้วก็ให้มันเลื่อนไป เราก็เลื่อน keyframe มาสัก เจ็ดสิบห้า ก็ได้ค่ะ เราก็กดตัว S เพื่อ insert keyframe โอเค ลองดูอ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้เรายังไม่ได้เลื่อน คือเรายังไม่ได้เลื่อนตัวเอ่ออุกกาบาต แล้วเราไปกด insert มันก็จะไม่ได้ ทีนี้เราต้องเลื่อน เราต้องเลื่อนตรงนี้ให้ไปถึงจุดก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยเลื่อนดวงดาวของเราออกไป แล้วก็ insert ใหม่ อ่า นี่ไง นี่ไง เราก็จะได้แบบนี้ โอเค นี่ โอเค เราก็จะชนดวงดาวดวงที่สองเรียบร้อย ต่อไปเราจะชนดวงดาวดวงที่สาม ทุกคนต้องปรับมุมมองนะ ไม่งั้นมันจะ มันจะค่อนข้างที่จะแบบ ผิดมุมมองแล้วเราจะมองไม่ชัดว่าเราอะชนมาแล้วหรือเปล่า โอเค step ต่อไป เลือกจานบิน แล้วก็เลื่อนเขามา ตรงนี้ ถ้าสมมุติอะเลื่อนแบบอิงแกนได้ก็อิงแกนนะ แต่ทีนี้เอ่อแกนตัวตัวแกนของเรามันเคลื่อนไปไกลมาก เราก็เลยต้องใช้ตรงกลางเพื่อที่จะ move ไวที่สุด โอเค ต่อไป โอเค ชนแล้วเรียบร้อย เราก็ เราก็เลื่อนมัน น่ะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นเมื่อกี้ไหม เรายังไม่ได้เลื่อน cursor โอเค เราลืมทุกครั้งเลย sorry ด้วยจ้าทุกคน โอเค นี่ จานบินเราก็จะชน เรียบร้อย กด insert keyframe กดตัว S เรียบร้อยฮะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ ปัง โอเค ต่อไปเซตดวงดาวดวงสุดท้าย กดตัว S เพื่อ insert keyframe แล้วก็เลื่อน cursor เมาส์ไปที่ หนึ่งร้อยสิบ ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ปรับมุมมอง เลื่อนมันไป สักนิดนึง โอเค insert keyframe เรียบร้อย โอเค ทดสอบ test ปัง โอเค ทีนี้ก็มาถึงตาสุดท้ายก็คือดวงดาวของเรา ก็ย้ายเขาเคลื่อนมาอย่างนี้ ก็ได้นะ แล้วแต่แล้วแล้วแต่ที่จะชอบเลย โอเค แล้วเราก็กด insert keyframe โอเค เป็นอันเสร็จสิ้น ลองดูแล้วทดสอบดูนะว่ามันโอเคไหม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะกำหนดมุมมองให้เป็นแบบนี้ โอเค กด play ตรงนี้นะ ทุกคน ลองดู นี่ เสร็จแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ